ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਮੈਂ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਪੰਜਾਬੀ ਆ ਨਾ, ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਜਦੋਂ ਕਦੀ ਕਦੀ ਬੋਲ ਰਹੀ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਈ ਤੇ ਸਿਆਮੀ ਔਰ ਚੀਨੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਇਹ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਮਾਈ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਆਖਿਆ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਾਂ। ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਚਾਲੀ ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮੈਂ ਹਿੰਦੂ ਸਮਾਜ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ।
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันเดียพัชรวลัยมนัสพงษ์ธนากุลค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เดียก็อยู่กับอาจารย์บอยยานเดชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์บอย ค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Yes or No กับอาจารย์บอยยานเดชไพ่ยิปซีพยากรณ์บำบัดพลังจิตสองกรรมค่ะ จากตอนต้นรายการนะคะ เป็นภาพ วี ที อาร์ นะคะ แสดงบรรยากาศงาน Blessing Day เมื่อคืนค่ะ ซึ่งเดียและอาจารย์บอยก็ได้มีโอกาสร่วมงานด้วย
ครับ
สำหรับเมื่อวานคือเห็นญาติธรรมเยอะมาก
มาหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะฮะมาเข้ามาเรื่อย
นะคะ ใช่ค่ะมาต้อนรับนะคะ องค์มหาราชจากประเทศอินเดียนะคะ
ๆครับผม
รวมถึงแบบว่าความรู้สึกเดียเองก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ได้มาต้อนรับองค์มหาราชนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าโอกาสที่จะเข้าพบเนี่ยในประเทศอินเดียเนี่ยค่อนข้างแบบ
ค่อนข้างยาก
ยากมากเลย
ยากมาก
รู้สึกแบบปลาบปลื้มใจมาก
ก็เป็นเหมือนกับ
อืม
วิถีทาง เหมือนเราเป็นแขกที่แบบได้รับเกียรติได้เข้าไปพบ
ค่ะ
ได้เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาท่านก็ถือเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ
ได้ได้สัมผัส
ใช่ค่ะ รวมถึงแบบว่ามีการสวดมันตรามหาบำบัดด้วยนะคะ
ครับ
อาจารย์ก่อนที่จะรับองค์มหาราช ก็ทำให้รู้สึกสงบมากสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากไปสวดมันตรามหาบำบัดนะคะ ก็พบกันได้นะคะ ที่อมเทวไลยทุกวันพฤหัสค่ะ เวลาประมาณกี่โมงคะอาจารย์
อ่าก็ประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง สามสิบ ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผม
อืมค่ะ สามารถไปพบกันได้นะคะ ที่อมเทวไลยทุกวันพฤหัสนะคะ ไปสวดมันตราด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ช่วงแรกของรายการค่ะ อาจารย์ช่วงเรนาซองทารอตค่ะ เรามีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ มาทาง สี่ห้าสามห้าแปดศูนย์แปด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ พร้อมเรื่องที่คุณอยากจะทราบส่งมาได้นะคะ และในช่วงถัดไปของรายการนะคะ ก็สามารถโทรมาเพื่อดูดวงสดๆกับอาจารย์ได้นะคะ ทางหมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า ค่ะ สำหรับช่วงแรกช่วงเรนาซองวันนี้ค่ะอาจารย์ พิเศษมากเพราะเรามีแขกรับเชิญของเราค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นอกจากเป็นเจ้าของร้านกาแฟ ยังมีอีกแง่มุมหนึ่งที่สนใจทางด้านศาสตร์ การดูไพ่ยิปซีด้วยค่ะอาจารย์ ซึ่งน่าสนใจมากจริงๆ เราจึงชวนมาพูดคุยในรายการของเราในวันนี้นะคะ ขอเชิญคุณพินยูนารานันทิกรนะคะ หรืออาจารย์โก้ค่ะ เจ้าของร้านกาแฟ Slurp You ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์โก้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องถามอาจารย์ก่อนค่ะ ว่าปัจจุบันอาจารย์ทำร้านกาแฟ Slurp You เนี่ยร้านกาแฟเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
เอ่อร้านกาแฟของผมร้านสเลฟยูอยู่ที่ขอนแก่นนะครับเป็นร้านแบบ
ค่ะ
Exotic Coffee
อืม
คือจะเอ่อมองดูแล้ว มองเข้ามาในร้านแล้วจะมีจุดเด่นของตัวเองตกแต่งสไตล์แบบเป็นร้านของเก่าอะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ขายกาแฟที่เป็นเอกลักษณ์เน้นคุณภาพของกาแฟที่สุดครับรสชาติ
เน้นรสชาติของกาแฟแล้วนอกจากมีกาแฟเนี่ยยังมีเครื่องดื่มอะไรอีกไหมคะ
ครับ ก็
กาแฟ
มีทุกอย่างครับ มีแบบเฟปเป้ เครื่องดื่มม็อกเทล แต่ว่าที่จะเน้นมากก็กาแฟ
กาแฟค่ะ
ครับ
แสดงว่ากาแฟนี้ต้องมีรสชาติหอมกลมกล่อม
ใช่ครับ
ค่ะ อืมแล้วนอกจากกาแฟแล้วได้ข่าวมาว่า ในการทำร้านเนี่ยใช้เวลาตกแต่งเนี่ยมากกว่าสองปีจนได้ชื่อติดใน Lonely Planet จริงไหมคะอาจารย์
ก็ <laughs> ก็สองปีก็เพราะว่า
อืม
ทำทำด้วยตัวเองอะครับ
ของสะสมของตกแต่งทุกอย่างคือทำด้วยตัวเองเหรอคะ
คือ ใช่ครับเป็นของกระจุกกระจิกแล้วก็การฉลุไม้หรือการตกแต่งร้าน
ค่ะ
ก็คือเป็นทั้งช่างเป็นทั้งนักออกแบบอะครับร้านเลยออกมาเป็นแบบ
อืม
ผสมผสาน
ที่ผสมผสาน
<laughs> ผสมผสาน
งานวิจิตรศิลป์
ใช่ครับ
อืม
ค่อนข้างใช้ความละเอียด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้ว
ทางอาจารย์ก็ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนที่
ขอนแก่น
ที่ร้านนี้นะครับผม
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์อาจารย์
ก็เป็นร้านที่ศิลปะผสมผสานนะครับ ก็เป็นงานวิจิตรครับ แนวคอนเซ็ปต์ก็คอนเซ็ปต์จะคล้ายๆกับทารอตคาเฟ่
ครับ
อืมแล้วไอเดียในการตกแต่งร้านเนี่ยอาจารย์โก้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
จริงๆแต่ก่อนก็ชอบ ท่องเที่ยวไป ตามสถานที่ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ ถนนข้าวสารหรือสถานที่คล้ายถนนข้าวสารนะครับเลยเหมือนกับว่าเราได้
อืม
เก็บตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยมาผสมผสานกัน
ใช่เราเหมือนเราได้เดินทางรอบโลกอะครับ
อืม
ก็เลยเอามาผสมกันร้านเราก็เลยไม่ออกมาเป็นสไตล์อะไรเป็นแบบ
ค่ะ
เป็นสไตล์ตัวเราที่ชัดเจน
ตัวเราเองใช่ครับ
อืม ค่อนข้างจะมีจุดเด่นเพราะเป็นสไตล์ของเราเองนะคะ
ใช่ครับ
ค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วเนี่ยเรื่องของร้านกาแฟผ่านไปแล้ว เรามีความสนใจในการทำร้านกาแฟแล้วอะไรเป็นจุดหักเหที่ เรามีความสนใจในด้านของศาสตร์ไพ่ยิปซีอะคะ
มองถึงจะมาคิดว่ามาทำไมถึงว่าเป็นไพ่ยิปซี
ค่ะ
เออจริงๆแล้ว ชอบ ชอบศาสตร์ของจักรวาลนะครับ ได้อ่านหนังสือ The Secret หรือแม้แต่
อืม
Meta Secret ก็เป็นศาสตร์ศาสตร์โบราณแล้วที่เรา
ค่ะ
เรา
เราทิ้งไปเราทิ้งไป
ไม่มีใครรู้อะเราทิ้งไปครับแต่มาอ่านอีกทีเอ๊ะ
อืม
นี่มันกฎของจักรวาลกฎการดึงดูดครับ
คือสิ่งรอบข้างที่อยู่กับตัวเรา
เป็นแนวเป็นแนวอย่างนี้เราก็เลย ผมก็สนใจอยู่แล้วยิ่ง
ค่ะ
มาได้ศึกษากับ อาจารย์บอย เกี่ยวกับ ศาสตร์ด้านยิปซีโดยเฉพาะใช้ใช้จิต จิตของเราไปเลือกไพ่นะครับ
ค่ะ
เป็นจิตในในสำนึกของเราเลือกไพ่ออกมา ครับแล้วก็เป็นไพ่ตัว ถ่ายทอดออกมาได้อย่างไรอะไรเงี้ย
เป็นมโนภาพ
ก็เลยอืมก็เลยรู้สึกทึ่งในไพ่ยิปซี
อืม รู้สึก ทึ่งในศาสตร์
ครับ
นี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วส่วนตัวคือไปรู้จักอาจารย์บอยได้ยังไงคะ
จริงๆลูกชายเรียนเรียนด้วยกันนะครับเป็นลูกชายเป็นเพื่อนกันพ่อก็เลยมาเป็นเพื่อนกัน
อืม
แล้วก็อาจารย์บอยก็แนะนำให้รู้จักกับดรไมล์ ดรไมล์ก็มีหลักการสอนที่เป็นแนววิทยาศาสตร์ใช้หลักจิตวิทยา
ค่ะ
ใช้หลักจิตวิเคราะห์ของซิกมันฟรอยด์หรือคาจุงเอามา ประยุกต์ในการใช้ ดูไพ่ยิปซีครับ
เชื่อมโยงกับไพ่ยิปซี
ครับเราก็เลยโอ้ เป็นศาสตร์ที่ น่าค้นคว้า ครับ
และได้ข่าวมาว่าอาจารย์โก้เนี่ยดูไพ่ยิปซีแม่นมากเลยแต่สำหรับตอนนี้เนี่ยอาจารย์โก้เคยเริ่มเปิดดูให้คนอื่นบ้างหรือยังคะ
ส่วนมากก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันครับ
อืมแล้วจากการที่ลองดูไพ่ยิปซีเพื่อนเนี่ยเพื่อนว่าไงบ้างคะผลตอบรับ
เพื่อนกัน หลังจากนั้นก็เพื่อนก็จะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ
ค่ะ
ปากต่อปาก ก็คนอื่นก็เลยมาดูด้วยครับ
แล้วมีเหตุการณ์ไหนมั่งที่เรารู้สึกว่าประทับใจอะค่ะหรือประหลาดกับโอ้ศาสตร์ของไพ่ยิปซี
ครับมีมีผมผมมีสามเคส
อืม
เคสแรกก็คือผมดูให้น้องผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ
เขาอยู่หอพัก แล้วเขามาดูกับผม
ค่ะ
ได้ไพ่ผมผมหยิบได้ไพ่เนี่ยครับ
ไพ่
ไพ่เจ็ดดาบ
มีความหมายว่า
ในต ในตำแหน่งที่หก เป็นตำแหน่งของอนาคต
ค่ะ
ผมก็บอกน้องเขาว่า ให้ระวัง จะมีขโมย ขึ้นห้อง เขาก็ รับฟัง แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นอีกสองวันก็มีขโมยขึ้นไปจริงๆครับแต่ว่าไม่ได้อะไรไปเลยเพราะว่า
เขารู้ตัว
เขารู้ตัวแล้ว
รู้ตัวเหมือนดูแล้วเป็นแนวทาง
ครับแล้ว
เป็นการปรับเปลี่ยน
นะคะ
ครับ
ป้องกันแก้ไข
ใช่ครับเราก็ภูมิใจมากแล้วเขาก็ขอบคุณเรามากเลยครับ
จากหนักเป็นเบา
เหมือนเราช่วยเขาได้นะคะ
ครับ
ครับอีกเคสหนึ่งก็คือน้องที่ทำนิตยสารอยู่ที่ขอนแก่น
ค่ะ
ก็มีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
คือเขาจะ ไม่สนใจกับเพื่อนร่วมงานคนนี้แล้ว
สิ่งแวดล้อมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับเหมือนกับจะใช้ความรุนแรงผมก็
อืม
บอกว่าคุณจะขัดแย้งกับไพ่ออกมาจะขัดแย้งกับคนลักษณะอย่างนี้เขาบอกใช่คนนี้แน่เลยเดี๋ยวผมจะไปจัดการ
อืม
แล้วเขาก็เลย ขอดูว่าจะจัดการปัญหาไงผมก็จับได้ justice เขาถาม yes or no ครับ
อืมค่ะ
จะ ไปคุยได้แต่ต้องไปให้ถูกคุยกันให้ถูกให้ประนีประนอมหลังจากนั้นก็ ไปคุยประนีประนอมกันทุกอย่างก็แฮปปี้กันทั้งสองฝ่าย
ผลออกมาก็คือ happy กันทั้งสองฝ่ายคือ
ครับ ใช่ครับ
เหมือนเราลดการปะทะด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ใช้เหตุใช้ผลใช้วิถีทางการปรับเปลี่ยนแก้ไข ในแนวทางที่ดีขึ้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อีกเคสหนึ่งก็เคสนี้ของ จากประสบการณ์ของอาจารย์บอยครับ อาจารย์บอยดูให้ยิปซีให้ผม
ค่ะ
แล้วก็ทำนายว่า จะมีบุตรอีกหนึ่งคน <laughs> ผมก็เอ๊ะ เราก็ safety ดีแล้วนะ แต่ปรากฏว่ามีจริงๆ
อืม
เป็นข่าวดีมากครับ
อืมถือว่าเป็นข่าว
ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะเร็วๆนี้ก็จะถึง
ครับ ครับ ใช่แล้วครับครับ
นะครับ
อืมแสดงความยินดีด้วยนะคะ
รู้สึกจะได้เป็นผู้ชายอีกคน
ครับทีมตะกร้อเลยครับ <laughs>
ค่ะแล้วจะมีอ่ามี plan ที่จะเริ่มอ่าเปิดให้ดูไพ่ยิปซี
พยากรณ์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ใช่
ครับ
เป็นจริงเป็นจังเมื่อไหร่
กับ เมื่อไหร่คะ
อ่า ผมคิดว่าประมาณอีกหนึ่งเดือนนะครับ ครับ
อืม
เหตุผลเพราะต้องรอหนึ่งเดือน
เหตุผลเพราะอ่าผมก็เซตว่าถ้าเกิดมาดูกับทางเรา
ค่ะ
ก็จะได้ชิมกาแฟเราด้วย อาจจะได้บทสวดมนต์
อ๋อ
สวดมันตาไปฟังหรือไปอ่านจะได้แบบบำบัด
เหมือนสามารถไป
ตัวเองไปด้วยครับ
ที่ร้าน Slurpee ก็ได้ทั้งการจิบกาแฟอุ่นๆนะคะรวมถึง
พยากรณ์บำบัด
ใช่
ดูการพยากรณ์บำบัดแล้ว
ครับ
ไหว้พระสวดมนต์
ก็มีการ ไหว้พระสวดมนต์สวดมันตรา
ใช่ครับ
เพราะจะเป็นตำราของทางโอมเทวไลย
ใช่ ครับใช่ครับ
นะครับที่ได้สวดมันตราที่จะเป็นเล่มนะครับเดี๋ยว
อืม ค่ะ
โอกาสหน้าเราจะมาให้ดูกันนะครับผม
ค่ะถือว่า
วันนี้คุณโก้ก็ได้เอาเอาศาสตร์มนตราของอาจารย์ดรมาไปเผยแผ่ที่ขอนแก่นให้คนได้ขอนแก่นได้สัมผัสกับบทสวดมนต์นะครับ
จังหวัดขอนแก่น ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการแบ่งบุญกัน
ครับ
ใช่ค่ะสำหรับสุดท้ายนะคะหากท่านผู้ชมนะคะดูแล้วอืมอยากแวะเวียนเข้าไปชิมกาแฟจิบกาแฟอุ่นๆพร้อมดูไพ่ยิปซีพยากรณ์บำบัดนะคะที่ร้าน Slurpee ไปได้ยังไงคะ
อ่าก็ search เข้า ที่ Google Map ก็ได้ครับ
ค่ะ
Google Map พิมพ์คำว่า Slurp You ก็จะเป็นแผนที่แล้วก็หรือเข้า Facebook ก็ได้ครับ Slurp You Coffee
ค่ะ
ครับ
เข้าไปทาง Facebook นะคะ search ว่า
ใช่ครับ
Slurp You Coffee นะคะแล้วก็ไปกดไลค์ได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์โก้ที่สละเวลามาร่วมรายการของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะถ้าแวะเวียนไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะอย่าลืมนะคะไปที่ร้าน Slurpee ค่ะเพราะเป็นร้านกาแฟที่ให้มากกว่าร้านกาแฟค่ะสำหรับช่วงถัดไปของรายการนะคะพลาดไม่ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะสามารถโทรมาได้นะคะทางหมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า ค่ะหรือส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะมาได้นะคะที่เบอร์ สี่ ห้า สาม ห้า แปด ศูนย์ แปด นะคะเพื่อดูดวงแบบ Yes or No กับอาจารย์บอยยานเดชสดๆปิดท้ายเบรกนะคะด้วย วี ที อาร์ นะคะภาพบรรยากาศงาน Blessing Day เมื่อคืนค่ะ
ਅਸਾਂ ਵੇਖਿਆ ਉਹ ਬੀਬੀ ਜੀ ਗਏ ਸਨ ਇੱਕ ਦਿਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲ 'ਚ ਮਾਲਾ ਪਾਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਉਹ ਮਾਲਾ ਰੱਖੀ ਹੈ ਗਲੇ 'ਚ ਪਾ ਕੇ। ਸਤਕਾਰ ਇਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਨੇ ਤੀਜੀ ਤੇ ਸੁੱਚੀ ਮਾਲਾ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਆ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਕੁੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਗਲ 'ਚ ਪੱਟਾ ਪਾ ਲਈਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਕੋਈ ਮਾਰਦਾ ਨਹੀਂ।